เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ชมวีโก้นะครับ คันนี้เป็นตัวเตี้ยได้ชุดยก เจ็ด นิ้วของเรา Handmade Off Road อ่ะทำไปเรื่อยๆทำไปเลย เอาข้างล่างเข้า อืมจัดไปนะครับ วันนี้นายแบบของผมเลิกเรียนนะอ่าวันนี้นายแบบของผมไม่ไปโรงเรียนครับ ตื่นสายนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่พลาดการทำงานอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องรีวิวให้เพื่อนๆชม ซูเปอร์ อ้าวซูเปอร์วีโก้ แข็งแรงไหม ชุดยกของเราแข็งแรงไหม อุ้ย แข็งแรงครับ โอ้ย ดูดีๆหน่อยสิ โอ้ นะครับ เพื่อนๆชม ชุดยกวีโก้ของเราครับผม เสร็จสมบูรณ์ครับ ช่วงนี้ ก็ จะคิวแน่นนิดนึงนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่คิดถึงเรานะครับ รถยกสูงทุกท่านที่อุดหนุนกันมาตลอดนะครับ อ้าว เป็นยังไงบ้างครับ นะครับ เพื่อนๆดูมุม camber นะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการจะส่งงานแล้วก็เก็บรายละเอียดลึกนะครับ มุม camber นะฮะ ตรงเลย ตั้งศูนย์ได้ตรงนะครับ ทั้งซ้าย ทั้งด้านขวาครับ นี่ครับ นี่เลยน้องอันเถิบมาทางนี้ครับ อืมนะฮะ เรียบร้อยนะครับอ่ะรอบๆตัวรถกันก่อน เอาดูเนื้อยางครับว่าได้ดูยางว่าได้ยางเบอร์อะไรนะครับคันนี้ได้ยาง สองหกห้าเจ็ดห้าสิบหก นะครับ ออฟเซ็ตล้อ สิบหกคูณแปดลบสามสิบ ระฆังคว่ำนะครับเพื่อนๆ อ่า อ่าเนื้องานครับ คันนี้เป็นชุดยกอย่างเดียวนะครับ ชุดยกของเราออกแบบให้รองรับกับ โช้คเดิมได้นะครับ ปีกนกก็ยังเป็นปีกนกเดิมนะครับ อืม ระดับความสูงที่ เจ็ด นิ้ว อ่า นะครับ งานถูก ล็อกกันโครงด้านหน้านะครับ ชุดคอม้าก็หนาแข็งแรงครับ รับประกันคุณภาพ นะครับ ชุด drop หลังก็จะมีค้ำด้านหลังให้ด้วยนะครับ อืม เอาละนะครับ อืม อืม เอาละ ดูข้างหลังกันเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ เอา ข้างหลังมีอะแดปเตอร์เพลากลางนะครับ จากเดิมวีโก้แหนบอยู่ใต้เพลานะครับ จับเคิร์นเพลา ชุด kit ก็จับคันน็อตเลยครับ ไม่ได้แก้ไขตัวรถนะครับนะ ฮะ ดูข้างหลังครับ นะครับ ข้างหลังโช้คเดิมนะครับ ก็ทำตัวต่อให้ครับ feeling ขับขี่ ดี โอ้ย พูดดังๆหน่อย เออ นะครับ โอ้ โอเค มาเลย ขอบคุณครับหน่อย เยี่ยม